titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ตำนานจังไห่ของเซียวจ้านทำให้เกิดความฮือฮาในฐานะ ศิลปินที่มีความนิยมสูง ทุกการเคลื่อนไหวของเขานำมาซึ่งความนิยมอย่างมาก ในตอนนี้เสื้อผ้าสีขาว สีแดงและสีฟ้าของเขาถูกเปิดเผย โดยสำนักข่าวปาปาราซี ซึ่งก็ได้ดึงดูดแฟนๆจำนวนมาก ในกองถ่ายของตำนานจังไห่ ก่อนหน้านี้เซียวจ้านได้สวมชุดสีขาว และดูเหมือนนางฟ้า เดินออกมาจากม้วนหนังสือโบราณ ทำให้เวลาดูน่าทึ่งอย่างมากค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวและทุกสายตาของเขา ดูเหมือนจะมีเรื่องราวนับพันปี ซึ่งทำให้ผู้คนดื่มด่ำไปกับตัวละคร แฟนๆต่างบอกว่า นี่คือหนุ่มชุดขาวในใจของพวกเขา เขาสง่างาม ลึกลับและเปี่ยมเสน่ห์ไม่รู้จบ ในภาพดังกล่าว จังไห่เต็มไปด้วยรอยเลือดบนเสื้อผ้า และเนื้อตัวของเขา มีคนถือดาบยื่นมาที่คอของเขา เขากำลังจะถูกทำร้ายอย่างแน่นอน จังไห่นั้นน่าสงสารจริงๆ แต่หลังจากที่เราได้เห็นเซียวจ้านยิ้ม โลกทั้งใบก็สดใสขึ้นมาในทันที ซึ่งมันตรงกันข้ามกับสภาพของเขา ในเวลานี้อย่างสิ้นเชิง และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่า ผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลง จะห้ามไม่ให้เซียวจ้านยิ้มในกองถ่าย เพราะรอยยิ้มของเขาเหมือนดวงตะวัน ที่ส่องแสง และจะทำให้ไม่เข้ากับตัวละครของเขา และล่าสุดค่ะ ภาพชุดทางการสีแดง และสีฟ้าของเซียวจ้าน ก็ได้รับการพูดคุยกันอย่างดุเดือดอีกครั้ง เขายืนและเดิน ท่ามกลางแสงแดด มีผู้คนมากมายรอบๆตัวเขา เขาหล่อและสง่างามอย่างมากค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเซียวจ้านจะไม่สบาย เขาน่าจะมีปัญหาที่คอ อาการไข้หวัดของเขา ตั้งแต่เดินทางไปมิลาน ยังไม่ดีขึ้น แต่เขายังคงทำงานอย่างหนัก อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ทั้งถ่ายทำละคร และธุรกิจส่งเสริมการขายของเขา เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แม้ว่าเขาจะไม่สบาย เขาก็ไม่สามารถหยุดงานได้ ว่ากันว่า ตำนานจังไห่จะเสร็จสิ้นการถ่ายทำในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม และหนังเรื่องใหม่ DeXianJinZhi ก็ได้เตรียมการแล้วและคาดว่าจะเริ่มถ่ายทำในกลางเดือนมิถุนายน และในระหว่างนั้น เขาก็จะถ่ายทำสื่อส่งเสริมการขาย อีกหลายแบรนด์ที่รอการอัปเดตใหม่ แน่นอนว่าเซียวจ้านจะไม่มีเวลาพักผ่อน และละครกับหนังในสต็อกของเขา ก็มีน้อยเกินไป ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหยุดพักอย่างจริงจังได้ อย่างไรก็ตาม ความนิยมของเซียวจ้านไม่ได้เป็นเพียงเพราะหน้าตา และทักษะการแสดงของเขาเท่านั้น แต่เขายังคงรักษาทัศนคติที่ถ่อมตัว และทุ่มเทมาโดยตลอด ปฏิบัติต่อทุกบทบาทด้วยความกระตือรือร้น และจริงจัง การทำงานหนักและทุ่มเทของเขา ทำให้ผู้คนคาดหวังในตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ ผลงานแต่ละชิ้นของเขา กลายเป็นประเด็นพูดคุยกันอย่างดุเดือด ในขณะเดียวกัน ความนิยมอย่างสูงของเซียวจ้านยังก่อให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ในหมู่คนในวงการบันเทิง พวกเขาทั้งหมดกล่าวว่าเซียวจ้านได้กลายเป็นบุคคลสำคัญ ในอุตสาหกรรมบันเทิงในปัจจุบัน และอิทธิพลของเขาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงกลุ่มแฟนคลับ แต่ยังคงส่งผลต่อทิศทางของอุตสาหกรรมบันเทิงทั้งหมดอีกด้วย ความสำเร็จของเขาไม่เพียงเพราะรูปลักษณ์และความสามารถของเขาเท่านั้น แต่ยังเนื่องจากการทำงานหนักและความทุ่มเทของเขาอีกด้วย ในระหว่างการถ่ายทำ ตำนานจางไห่ เซียวจ้านได้พิสูจน์คุณค่าและอิทธิพลของเขาอีกครั้ง ด้วยความแข็งแกร่งและเสน่ห์ของเขา ด้วยการทำงานหนักและความทุ่มเทของเขา เขาได้รับความรักและการสนับสนุนจากผู้คนมากขึ้น เต๋อเซียนจินจือ เป็นภาพยนตร์ที่หลายคนรอคอย ซึ่งนำแสดงโดยนักแสดงผู้ทรงพลัง อย่างเซียวจ้าน กำกับโดยผู้กำกับกงเซิง และเขียนบทโดย หลานเสี่ยวหลง คาดว่าหนังเรื่องนี้จะเริ่มถ่ายทำในเดือนมิถุนายน ภาพยนตร์เรื่องนี้มีนักแสดงที่แข็งแกร่ง และเซียวจ้านก็เป็นนักแสดงที่ทรงพลัง และมีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม ซึ่งก็ได้ดึงดูดความสนใจได้มาก ในฐานะนักแสดงที่เป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมที่สูงมาก เซียวจ้านได้ฝึกฝนทักษะการแสดงที่ได้รับการยกย่องในสาขาซีรีส์โทรทัศน์ เขาไม่เพียงแต่แสดงในซีรีส์ยอดนิยมหลายเรื่องเท่านั้น แต่เขายังได้รับคำชม และการยอมรับอย่างกว้างขวางจากผู้ชม สำหรับทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเขาอีกด้วย การแสดงที่โดดเด่นของเขาไม่เพียงแต่น่าประทับใจเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้คนตั้งตารอ การแสดงของเขาในภาพยนตร์เรื่องเต๋อเซียนจินจืออีกด้วย สไตล์การกำกับของกงเซิง มีความละเอียดอ่อนและสมจริง และเขาเก่งในด้านการแสดง โลกแห่งอารมณ์ภายในของตัวละคร ผ่านภาษาเลน ในเต๋อเซียนจินจือ กำกับโดยกงเซิง จะทำงานร่วมกันกับผู้เขียนบท หลานเสี่ยวหลง เพื่อร่วมกันสร้างภาพยนตร์ที่มีความลึก และมีความหมายแฝง ผู้เขียนบทหลานเสี่ยวหลง เป็นหนึ่งในนักเขียนบทภาพยนตร์ที่โดดเด่นในวงการภาพยนตร์จีน ผลงานของเขาได้รับรางวัล และการยอมรับมากมาย จากเทศกาลภาพยนตร์ในประเทศและต่างประเทศ ในหนังเรื่องนี้ พวกเขาจะร่วมมือกันเพื่อสร้างภาพยนตร์ที่น่าตื่นเต้น ในขณะที่ภาพยนตร์ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ภาพยนตร์เรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องคลาสสิกในใจเราอย่างแน่นอน นำความรู้สึกและแรงบันดาลใจ มาสู่เราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เซียวจ้านในฐานะนักแสดงมากความสามารถคนนี้ มีความโดดเด่นในการตีความสนามรบ เขาไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความนองเลือดของการสู้รบ ในเขตชายแดน ในเอ็ดฟอร์ดเท่านั้น แต่ยังตีความรูปแบบที่ไม่ธรรมดา ในสนามรบทางตะวันตกของหูเป่ย ในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ในเต๋อเซียนจินจืออีกด้วย ในเรื่องเอ็ดฟอร์ด เซียวจ้านรับบทเป็นกุยเย่ ผู้ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญท่ามกลางคอนไฟแห่งสงครามที่ชายแดน เขาต้องเผชิญกับลูกกระสุนปืนอย่างไม่เกรงกลัว และทุกการโจมตี ดูเหมือนจะท้าทายโชคชะตา ดวงตาของเขาแน่วแน่ และลุกเป็นไฟ เผยให้เห็นความปรารถนาในชัยชนะ และความภักดีต่อประเทศ การแสดงของเขาทำให้คนดู เห็นวีรบุรุษในยุคนั้น และความรับผิดชอบทำให้ผู้คนสะเทือนใจ ในDeXianJinZhi เซียวจ้านจะแสดงเสน่ห์ในสนามรบอีกครั้ง ตัวละครที่เขาเล่นนี้จะอยู่ในสนามรบทางตะวันตกของมณฑลหูเป่ย ต่อสู้เคียงข้างกับสหายของเขา เพื่อร่วมกันต่อต้านการรุกรานของศัตรู จากต่างประเทศ การแสดงของเขาเต็มไปด้วยพลัง และความหลงใหล ทุกๆการแกว่งดาบของเขา และทุกเสียงตะโกนทำให้ผู้คน รู้สึกถึงความโหดร้าย และความโหดเหี้ยมของสนามรบ ดวงตาของเขาเผยให้เห็น ถึงความเกลียดชังต่อศัตรู และความรักอันลึกซึ้งต่อสหายของเขา ซึ่งทำให้ผู้คนตกใจ การแสดงออกของเซียวจ้านในสนามรบ ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็น ในการเคลื่อนไหว และการแสดงออกของเขาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเข้าใจเชิงลึก และการลงทุนในตัวละครด้วยอารมณ์อีกด้วย เขาสามารถเข้าใจโลกภายในของตัวละครได้อย่างแม่นยำ แสดงความขัดแย้งทางอารมณ์ และกระบวนการเติบโตของตัวละครได้อย่างชัดเจน การแสดงของเขาทำให้ผู้คนรู้สึก ถึงความโหดร้ายของสงคราม และยังทำให้ผู้คนเห็นความรุ่งโรจน์ของธรรมชาติของมนุษย์อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเอ็ดฟอร์ด หรือDeXianJinZhi เซียวจ้านจะใช้ทักษะการแสดงและการแสดงออก เพื่อนำเสนอภาพลักษณ์ของฮีโร่ในสนามรบ การแสดงของเขาทั้งซาบซึ้งและน่าชื่นชมในแบบของเขาเอง เขาตีความความรู้สึกที่กล้าหาญของยุคนั้น และทำให้เราหวงแหนช่วงเวลาอันสงบสุขมากขึ้น และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ